เรามานั่งรอก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเราจะคุยพร้อมกันนะครับ ว่าเรามีว่าเรามีเรื่องราวดีๆอะไรนะฮะเกี่ยวกับ เรื่องแพทย์แผนไทยในเมืองไทยของเราบ้างวันนี้คุณหมอต้นนะฮะมาให้ความรู้เลยนะฮะถึงถึงที่นี่เลย
หกสิบ ปีที่แล้วเรายังไม่มีหมอแผนปัจจุบันเลยนะครับ โรงพยาบาลก็แทบจะไม่มีสักโรงพยาบาลหนึ่ง แล้วปู่ย่าตายายของเราทั่วประเทศไทยเนี่ยอยู่กันยังไงถ้าไม่มีหมอปัจจุบัน
ความจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน แต่คือเราเป็นคนยุคใหม่แต่เรากลับไม่รู้อะไรเลย เรากลับมองข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราได้มารู้จริง ๆ แล้วเราเรากลับรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราเราสามารถทำได้
รู้สึกสนุกดีครับ ก็ได้ลองทำ กับเพื่อนๆ แล้วก็มีคุณหมอมาช่วยสอนด้วยครับ ก็คุณแม่ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันก็ เดี๋ยวลองลองไปทำดูไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า
ก็รู้สึกดีครับที่แบบได้เอาแพทย์แผนไทยเอามาประยุกต์ใช้ปัจจุบัน ซึ่งแบบ ปัจจุบันเนี้ยก็การแพทย์แผนปัจจุบันก็แบบ นำไปหมดแล้วไม่มีใครนึกถึงแบบแพทย์แผนโบราณเลยคือโดยตัวผมเรียนมีเดียแพทย์ด้วยก็เหมาะที่จะเอาไปแบบประยุกต์ใช้แล้วก็จะนำสื่อพวกเนี้ยเอาไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นได้เข้าใจได้มากขึ้น